10นะคะ วันนี้ก็อาจจะนะ เน็ตค้างไปแล้วนะวันนี้ นะรู้สึกนะกัง G E G E อะไรนี่แหละ นะเข้ามาแล้วก็นะกด นะแล้วก็นะพรุ่งนี้ก็จะไป นะไป อย่าลืมว่าคุณครูเป็นครูภาษาไทยนะ อ๋อชอบซี ได้ไม่อะไรนะ นะได้ไม่ต้องอ่านหนังสือ นะคณะศิษย์เก่านะที่เราได้ นะประสานไป แบบนี้ค่ะ นะวันนี้ไปฟังนะเพจหนึ่ง เฉพาะ นะสอนออนไลน์ก็นะผลพลอยได้คือพอ นะไม่มีเวลาที่จะมาคุยเล่นกันเพราะว่าเราก็ต้องเร่ง ถึงยังไม่แก่นะคะนะน้องกะเหรี่ยงลงเวทีแล้วใช่ไหมคะ หวังก็กำลังจะลงเวทีแล้วค่ะผอ.ค่ะ นะ ดูจนจบเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง นะแต่พอลงเวทีแล้วอุ้ยคอมเมนต์เป็น 30-40 คอมเมนต์ นะก็เลยลงแค่นะในกระปุกที่เอาถ่ายให้เห็นว่าไม่เหมือนกัน ก็จะได้เอาข้อสอบมาตรวจนะคะสวัสดีค่ะคุณนงลักษณ์สุวรรณสม วอนวอนนะคะ นะอย่าง100 วอนของเขา มะพร้าวนะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนะเราจะไม่เคยเห็น ข่าวถ้าเห็นนะอย่างมีวนันทิยาเขานาวังเข้า แค่ลูกตะโกนะคะเป็นลูกพับค่ะ นะที่จีนลูกสุก ว่า นะจะเป็นอะไรนะจะเป็นแบบ ผลไม้รสชาติแบบนี้นะครูหวังก็ชอบนะคะก็ชอบ เข้ามาแล้วพิมพ์คอมเมนต์นะคะพิมพ์คอมเมนต์นะให้ครูหวัง ใช่นักเรียนเราหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ถ้าเป็น เพื่อย้อนหลังไปสัก 5 นะก็เลยลงแค่นะในกระปุกที่เอาถ่ายให้เห็นว่าไม่เหมือนกัน ที่กดไลค์มาให้นะคุณครูเมตตาหรือเปล่าคุณครูเมตตา ให้เดานะว่าครูหวังชอบซีรีส์ชอบดูซีรีส์ ไปขอเลื่อนนะคะไปขอเลื่อน ในกิจกรรมที่เราตั้งเอาไว้ วันอังคารนะแต่อันนี้คือรัฐบาลประกาศว่าให้มาชดเชย ค่ะต้องเลือกนะอย่างวันนี้ครูหวังก็นะไปเลือกมามีทั้งลูกแบบ นะแล้วก็เสียบหูฟัง นะบางทีฟังแค่ ได้ลาบไก่นะเขาทำลาบไก่นะเป็นไก่บ้านไว้นะแต่พอรับหลังก็นินทาเราหักหลังเรา นะสิ้นปีแล้วนะครูหวังก็นะขอนะ เน็ตค้างไปแล้วนะวันนี้ นะรู้สึกนะ กัง นะดูไปนะคะก็ดูคืออย่างทำล้างถ้วยล้างจาน ที่พาพวกเราสอนนะก็ถือว่านะทำได้นะคะ นะเพราะบางทีถ้าเราทำผิดกฎก็อาจจะถูก มาคุยกันกับครูหวังนะคะ วันนี้นะจะเปิด ไอ้กลับบ้านบอกค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณ อันนี้ก็ไม่ได้พักลูกไม่ได้พักเพราะว่าจะต้องเป็นรั้วของชาติเนาะก็ต้อง ถึงยังไม่แก่นะคะนะน้องกะเหรี่ยงลงเวทีแล้วใช่ไหมคะแต่เด็กชายคณินคือ ต้นไผ่ ถูกอกถูกใจเนาะนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันอังคารนะแต่อันนี้คือรัฐบาลประกาศว่าให้มาชดเชย จะลงเวทีที่ สวัสดีค่ะคุณครูเลดี้เล นะถ้าอยู่หลายๆคนแล้วก็คอมเมนต์สลับกัน นะคะได้ไม่เกิน ค่ะวันนี้วันที่28